หมู่บ้านห้วยซอยพี่น้อง บ่าวเพลินตื่นเต้นขนาดเลย เขาเจ้าอยู่เป็นกลุ่มเลยนะ เป็นหมู่บ้านเลยนะ สบายดี ยอโยง เฮือนปูนอย่างดีเด้ เฮือนก่อหลังสังกะสี แล้วก็ก่ออิฐบล็อกเนาะ เขาเจ้าอยู่แบบอยู่ถาวรแล้วนี่ โอ้ นี่เด้ หลังคานี่ก็ได้ โอ้ หลายหลังคาอยู่เด้นี่ เฮ้ย โอ้ มีไก่ตีนำ โอ้ ถือว่าโชคดีแล้วบ่าวเพลินได้มามื้อนี้ อ๋อ หมู่บ้านหนึ่งแล้วนี่อยู่นี่ อยู่ในเลือบภูเลือบเขาเลยพี่น้อง กลางหุบเขา หมู่บ้าน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพลินก็ย่างมาได้ระยะหนึ่งแล้ว น้องบอกว่า โอ้ ไฮ่ของน้อง ต่อหน้าบ่าวเพลินนี่แหละ จอมภูพุ้นละ ยังไปได้ไกลอีกพี่น้องเอ้ย ประมาณ 1 กิโล โอ้ เขาบอกว่าประมาณ 2 กิโลบ่จักนี่ 2,000 เมตร ที่ว่าจุดที่บ่าวเพลินกำลังย่างไปอยู่ไปนี่ เป็นสวนงัวของเขาเจ้าพี่น้อง สวนงัวเขาเจ้าล้อมงัวไว้แล้วก็ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงงัว ก็แสดงว่าน้องเมเจียนนี่อดทนขนาดเลย ถือว่าเป็นคนที่อดทนขนาดเลยเนาะ น้องย่างไปย่างมาพี่น้อง บางมื้อน้องไปกลับมาเฮ็ดเวียกแล้วก็กลับเมือ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน น้องเว้าให้บ่าวเพลินฟัง เท่าที่บ่าวเพลินมานี่บ่ธรรมดา บ่าวเพลินจะให้พ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเลยมาลองมาสัมผัส ลองมาย่างกับตัวเองพี่น้อง แล้วสิรู้สึก แล้วก็รู้ซึ้งว่ามันลำบากส่ำใด มันไกลส่ำใด มันเมื่อยส่ำใด กว่าสิได้มาฮอดมาถึงไฮ่สวนนี่ บ่แม่นเรื่องง่ายเลย อ๋อ ก็มีแดดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แดดออกมื้อนี้ แต่ว่าอากาศบ่ได้ฮ้อน แดดออกก็จริง แต่ว่าอากาศเย็น บ่าวเพลินบ่ได้ใส่หมวกเลย บ่มีหมวกเนาะ หมวกบ่าวเพลินบ่มี อันนี้ก็เป็นประตูที่สองที่เราเข้ามา อัดไว้เด้อ อัดไว้แล้วเราย่างก่อนให้อันเอื้อยเขาเจ้าปิด โอ้ มีเสียงเป็ดเสียงไก่ โอ้ มีหมู่บ้านนำพี่น้อง โอ้โห โอ้ โต มีหมู่บ้านนำพี่น้อง โอ้ โต พี่เลิก หมู่บ้านอันนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านห้วยซอยพี่น้อง บ่าวเพลินตื่นเต้นขนาดเลย เขาเจ้าอยู่เป็นกลุ่มเลยได้ เป็นหมู่บ้านเลยได้ มีต้นไม้ต้นหมากม่วงหมากมีได้ มีต้นมะพร้าวนำ โอ้ เป็นหมู่บ้านเลย อันนี้ก็สิเป็นบ้านเผ่าม้ง บ้านเก่าแก่เลยล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางการเพิ่นให้ลงไปอยู่ลุ่ม เขาเจ้าก็ย้ายลงไปแต่เป็นบางส่วน แต่บางส่วนก็ยังอาศัยอยู่นี่ ก็เที่ยวเมือเที่ยวมา บางคนก็มีเฮือนมีซานอยู่อันทางพุ้นลุ่มพุ้นเนาะ แต่ว่าบางครอบครัวเขาเจ้าก็เที่ยวไปเที่ยวมา มาไฮ่มาสวน แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าก็เที่ยวเอา บางคนก็อยู่ประจำนี่เลย โอ้ มาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ได้ยินแต่เสียงไก่พี่น้องเอ้ย ไก่ขัน โอ้ มีน้องๆ นำ มีเด็กน้อยพร้อม สบายดี ยอยง อันนี้ <laughs> โอ้ มีจักหลังคาเฮือนอันนี้ หลายเติบอยู่นี่เนาะ โอ้ ตีกันแล้ว โอเค บ่าวเพลินมาฮอดแล้ว นี่ก็สิเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้อง หมู่บ้านห้วยซอย อยู่ในกลุ่มนี้ก็สิมีอยู่สี่หลังคาเฮือน เบิ่งดูนี่จากแบบว่าถึงขั้นแบบว่ามีเฮือนปูนอย่างดีเด้ เฮือนก่อหลังสังกะสี แล้วก็ก่ออิฐบล็อกเนาะ เขาเจ้าอยู่แบบอยู่ถาวรแล้วนี่ แบบนี้มันบ่แม่นแล้วอยู่ชั่วคราว อยู่ถาวรแล้วอันนี้ มีหมู มีเครื่องปั่นหมากเดือย มีเครื่องปั่นนะข้าวนำ เราเขียนใส่บริการปั่นข้าวปั่นหมากเดือย อยู่นี่เขาเจ้าก็สิใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าพลังงานเครื่องจักรใช้น้ำมันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำห้วยของหมู่บ้านเนาะ นี่เลย น้องๆ เพิ่นมาเอาหมากเกี้ยงหมากหยังนั้น บ่าวเพลินบ่ได้ถ่ายเอาหลาย เพราะว่าน้องให้ เดี๋ยวมันสิติดเหลือง โอ้ นี่เด้ หลังคานี้ก็ได้ โอ้ หลายหลังคาอยู่เด้นี่ ยอยง สบายดี <laughs> หนึ่ง สอง สาม สามหลังคา สี่หลังคา อยู่นี่ก็สี่ เป็นแปดแล้วพี่น้อง แต่ว่าที่เห็นเป็นจุดเป็นจุดนี่เป็นเล้าข้าว นี่เด้ เป็นเล้าข้าวได้อันนี้ แล้วก็ยังมีอีกเด้พี่เด้ เฮือนหลังนี้ก็มีอีก โอ้ เฮือนหลังนี้ก็อยู่ถาวรแล้วแหละ เบิ่งทรงนี่แบบนี้นี่บ่แม่นแล้ว อยู่ชั่วคราวนี่ โอ้ มีแต่เล้าข้าว มีแต่คอกหมูพี่น้อง เฮ้ย โอ้ มีไก่ตีนำ เก้าหลังคาเฮือน 10 หลังนี้ 11 12 โอ้โห บ่แม่นน้อย มีเป็น 20 หลังคาพุ้น อยู่ในนี่ Amazing ขนาดเลย โอ้ ถือว่าโชคดีแล้วบ่าวเพลินได้มามื้อนี้ บ่าวเพลินได้มาเห็นมื้อนี้เนาะ โอ้ สอนนี่มีแต่เสียงนกเสียงหนูฮ้องระหว่างทาง มีลมพัดเย็นมาจ้อยๆ 13 14 15 16 โอ้ หลายเด้นี่หลังคา หลายหลังคาเฮือนเด้นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเก่า หมู่บ้านดั้งเดิม เขาเจ้าอยู่นำไฮ่นำสวนเลยพี่น้อง ริมป่านำดง บ่อยากคิดเห็นสภาพเลยว่าสมัยก่อนเขาเจ้าอยู่แบบนี้เลย อยู่กันแบบนี้เลย ป้อ หมูเขามีแต่โตงามๆ เบิ่งดู เอาเบิ่ง เอาหมูให้เบิ่ง โอ้ มีแต่โตใหญ่ๆ มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้อง หมู อ่อนซ้อนเลย โอ้ ลมเย็น เย็นสบายอยู่นี่ กลางคืนมาหนาวเด้นี่ อ๋อ หมู่บ้านหนึ่งแล้วนี่อยู่นี่ อยู่ในเลิบภูเลิบเขาเลยพี่น้อง กลางหุบเขา หมู่บ้านกลางหุบเขาของแท้เลยล่ะนี่ บ่แม่นของปลอมเด้นี่ อันนี้ก็จะเป็นสวนหมากเดือยเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย หมากเดือย บางคนเขาเจ้าก็ใช้เครื่องปั้น นี่เด้ ใช้อันเครื่องสาม เครื่องจักร เครื่องหางปั้นเอาเนาะ บางคนก็เอารถซิ่งเหยียบ บางคนก็ตีเอา บางคนบ่มี บ่มีก็ตีเอา ฟาดเอาคือข้าวนี่แหละ น่าสิแม่นละ เพราะว่าไฮ่อยู่เทิงจอมภูพุ้นเด้ ยังบ่ได้ฮอดเด้พี่น้อง ได้บ่าวเพลินพาหมู่บ้านเขาเจ้ามาแล้ว แต่ว่าเส้นทางยังอีก ไปต่ออีก อ๋อบ่อนนี้ก็บ่อนอาบน้ำ โอ้อ่อนซ้อนเด้ เย็น
มาจี้อาบน้ำมาหอ
เย็นสบาย
อาบอยู่นี่เราคุณพระเจ้าบ่มีน้ำ
อันนี้ก็เป็น สายน้ำเล่น บ่อนอาบน้ำบ่อนใส่น้ำเขาเจ้าก็สิอยู่นี่พี่น้อง
มันสิห้ามจากคนเนาะหมู่ มันสิห้ามจากคน 10 คนห้ามหมดติ
อันนี้ก็เป็นเขต สวนหัวเขาเจ้าพี่น้องเลยนี่ ดู มีแต่ภูเลยพี่น้องเลย บาดนี้ ภูผาสลับซับซ้อนกัน อะไรเมื่อยปะ ไป โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาเพิ่นก็เดินทางมา ระยะยาวๆ <laughs> บ่แม่นระยะหนึ่งหรอกพี่น้องเลย มาเพิ่นเดินทางมา ระยะยาว เป็นระยะที่ยาวที่สุด ก็ไกลแล้วแหละ ใกล้สิฮอด ไฮ่สวนของน้องแล้ว โอ้ ปีนภูปีนผาบ่ได้ เฮาย่างอ้อมมาทางพุ้นนะพี่น้องเด้ บ่าวเพลิน ย่างมาแต่พุ้นอ้อมมานี่ อันนี้ก็เป็นทางโค้ง สาเหตุที่ว่า ที่เฮามาโค้ง มาทางโค้งนี่ก็เพราะว่า บ่าวเพลินจะเห็นหมู่บ้านพี่น้อง เห็นบ่ ตอนนี้บ่าวเพลินเห็นแล้วหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเผ่าม้ง เขาเจ้าก็สิอยู่อาศัยอยู่ประจำเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เด็กน้อยก็สิบ่ค่อยหลาย แต่ก็มีเด็กน้อยบางคนบ่ได้เรียนหนังสือเลยเด้นะ บางคนก็ขาดโรงเรียนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางคนก็บ่ได้เรียนหนังสือเลย 8-9 ปี 10 ปีก็มี เท่าที่บ่าวเพลินเบิ่ง บ่าวเพลินถามน้องอันคนหนึ่งเนาะ ย่างผ่านบ่าวเพลิน เพิ่นถามว่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ น้องบอกว่าบ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย บ่ได้เรียนหนังสือ ก็เป็นกิจกรรม ถ้าเกิดว่าบ่าวเพลินมีบุญวาสนา มีเงินมีคำ บ่าวเพลินสิแจกเครื่องแจกของ บ่าวเพลินจักมาหมู่บ้านนี้พี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันห่างไกลซอกหลีก ห่างไกลความเจริญหลายอยู่ บ่ว่าจะเป็นเสื้อกันหนาว บ่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม บ่ว่าจะเป็นผ้าห่มเป็นหยังเนาะ บ่ว่าจะเป็นของอยู่ของกินพี่น้อง หมากเผ็ดแป้งนัว ประมาณนี้ ถ้าได้มาบ่าวเพลินก็อยากมาทางนี้ เอา สาธุ ขอให้บ่าวเพลินประสบผลสำเร็จแล้วก็มีรายได้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพลินจั่งสิได้เฮ็ดกิจกรรมนี้ให้ครอบครัว ให้เผ่า ชนเผ่าม้งของหมู่บ้านนี่พี่น้อง หมู่บ้านห้วยซอยพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดว่ามารอบหน้าบ่าวเพลินก็ต้องได้นั่งรถซิ่งละ บ่ไหว สาเหตุที่ว่าบ่าวเพลินมาอันรอบนี้นี่ก็เพราะว่าบ่าวเพลินอยากมาเห็น อยากมาฮู้ว่ามันไกลส่ำใด ระยะทางมันเป็นอะไร รถพอไปได้บ่แบบนี้นะ บ่าวเพลินก็เล็งไว้หมดละ ก็พอไปได้มาได้อยู่พี่น้องเอ้ย เส้นถนนหนทาง แต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้าแล้งนะ ช่วงเดือน 11 12 นี่คือช่วงเดือนนี้นี่ เดือนพฤศจิกา ธันวา เดือนพฤศจิก เดือนช่วงนี้นี่มาได้ มาได้ตามปกติเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพลินก็สิเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเดินทางครั้งนี้เอาไว้เป็นบทเรียนในครั้งข้างหน้า ในภายภาคหน้าบ่าวเพลินก็สิ บ่าวเพลินฮู้แล้วว่าบ่าวเพลินต้องเตรียมหยังแน่มาอกมาเทื่อหน้า
นอนอยู่นี่นี่หนาวเลย โอ้ยสั่นเลย
ไปโอเคพี่น้อง ยังบ่ได้ฮอดได้ <laughs> เศร้าเมื่อยซื่อๆพี่น้องเอ้ย พี่ ให้ของน้องก็ขึ้นไปภูนี่แหละภูตัวหน้าบ่เพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้อง เดินทางต่อก่อนบัดนี้ โอ้ เมื่อยปะ สุดยอดเลยเนาะ แต่ก็ตื่นตาตื่นใจแต่ก็คุ้มกับการเดินทางพี่น้องเลย
ที่สุดในการเดินทาง
การเดินทางของเฮามื้อนี้เนาะบ่าวเพิ่นถือว่าคุ้มได้ บ่าวเพิ่นได้เห็นธรรมชาติได้เห็นไร่เห็นสวน ได้เห็นความเป็นอยู่ของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า คุ้มแล้วมื้อนี้ <laughs> โอ้น้องตะลุตะละลงไปเลย ลึกมากตะลุดลงไปเลยเนาะ
เรารู้จักนำเข้าเลยแต่เราบ่รู้จักนำเข้าเพราะว่าเราอยู่ๆเรามาเลยนะ เขามาปั๊บ
งึดเลยรถซิ่งขึ้นมาได้นะได้
เบิ่งดูนี่ ความสั้นพี่น้อง ปานนั้นรถซิ่งขึ้นมาได้เสยเลย
เฮ้ยบ่มี
โอ้ยอม ยอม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 รถซิ่งบ่เพิ่นก็ได้ เก่งอีหลี โอเค ในที่สุดพี่น้องเอ้ย ในที่สุดก็มาฮอด มาถึงจนได้ กับสองครอบครัวอยู่นี่ สองหลังคาเฮือนอยู่นี่เนาะ พอตัว สุดยอดเลย ข้างๆนี่ก็สิมีแต่ลม เสียงลมพัด ง่ามักเดย ขอบแคบขอบแคบอยู่ ไหม โยยง ไม่ปัง โยยงไม่ปัง มิงเยอะ บ่แม่นเนาะ สบายดี มาฮอดแล้วบัดนี้ โอ้โหกว่าสิมาฮอด ไกล <laughs> ปอผู้ดีบ่ายโมงพี่น้อง ออกจากเฮือน6 โมงมาฮอดที่ บ่ายโมงพอดีเลย ก็สมควรที่ว่าน้องบอกว่าย่าง5 ชั่วโมงแล้วพอเพิ่นย่าง6 โมง 7 8 9 10 11 12 13ปอ7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงเต็มๆเลย 7 ชั่วโมงกับ30 นาทีย่างมาเนี่ย น้องนี้คนนี้ชื่อบลัง
เว้าให้หายแม่
เว้าธรรมดาก็ได้บ่
บ่ธรรมดามันบ่คือ
<laughs>
มันบ่จุใจเลย
ตั้งบ่แม่น
โอเค ตอนนี้บ่าวเพื่อนฮอตให้ฮอตสวนของน้องไม้เจี๊ยะแล้ว สบายดีน้องไม้เจี๊ยะสบายดี สบายดีเนาะมื้อนี้สิเจ้าสิปั้นข้าวแต่
บ่ได้
บ่ได้ปั้นบะ มาตัดมาทางนี้
ตา
เดี๋ยว โอ้เพิ่นเอาน้ำมันใส่แล้วนี่เด้ เพิ่นไปขอน้ำมันน้ำมันพ่อเฒ่าเพิ่น
อ้าว
มาน้ำผู้พ่อปู่เพิ่น มาใส่แล้วเอา ลองมึงดู ลองคั่วมึงดูไอ้อยากเห็นนี่มันเป็นอะไร โอ้เพิ่นสิคั่วป๊อปคอร์นคั่ววิธีใดโอ้เพิ่นดังไฟคั่วป๊อปคอร์นเนาะก็เรียกว่าดังไฟเฮ็ดหยังเอาเด้น้องก็ลงแม่กำลังสิดังไฟ ดังไฟคั่วป๊อปคอร์นพี่น้องกำลังสิคั่วป๊อปคอร์น
น้ำตาหน่อยๆที่เขามา
โอ้คั่วป๊อปคอร์นนี่มันต้องคั่วแบบนี้ ใส่น้ำมันหลายๆคนตลอดกามันแตกแล้วเอาฝาหม้อปิดไว้ทำไมเนาะ
น้ำละลาอันนี้บ่แม่นน้ำมัน
เฮ้อเอาน้ำแต่มันบ่มีน้ำมันเด้อบ่มีน้ำมันละใส่น้ำมันก็สิแตกแต่
คนจนน้ำแห้งหมดแล้วมันก็แตกน่ะ
โอ้คนจนน้ำแห้งตามหลักมันแล้วนี่ต้องใส่น้ำมันเนาะน้ำมันเดือดแต่ว่าอันนี้อันเอาน้ำเอาน้ำมันบ่มีเนาะ
โอ้เก่าใจหรอ
ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นไปนำกันว่ามันสิเป็นอะไร
เออเอามาเรียเดี๋ยวเอาลูกไก่ใจหน่อย
น้ำเริ่มแห้งแล้วบัดนี้
เกิดว่าเนี่ย
ป๊อปคอร์นพันธุ์สีเหลืองตัวนี้
ตั้งแต่เดี๋ยวจะพูดเยอะไปไหนเนาะ
โอ้มันสิแตกอยู่บ่อันนี้มันบ่มีน้ำมันเนาะบ่แม่นแนวมันเด้
ก็บ่กันเที่ยว
เอาจักหน่อยก็แตกละขนาดเฮาอันจูดอันกองเข้าก็ยังแตก
ย้อนแล้วนะด้วยเที่ยว
มันต้องแตกแหละมันฮ้อนคักๆเลย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวด้วยจีไหนเรียก
น้องเอาตัวประธานจะตั้งมาคุ
แต่บ่ทันตา
ขนาดถึกแดดละล่ะมันก็ยังแตกเด้
โอ้ยอันนี้ยังบ่ทันจะแห้งแค่เอาเด็ก
อันนี้มันบ่ถึกแดดเมื่อกี้จะอิงได้
เด้เด้
มันนึง
<laughs>
มันก็ปิวแล้ว
ได้แล้วป่ะปิดเลยป่ะปิดเลยนะเอาอีกจังหน่อยก่อนนะโอ้เสียวเลยโอ้เริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้วอันเด้แตกแล้วเด้อันเด้เด้โอ้โห
ปิดปิด
โอ้โหตีแต่ว่ามันบ่แตกบ่แห้งแล้วมันบ่ได้เต้นนอกพี่น้อง
มันแตกกว่านี้
โอ้เด้ออกไปแล้วออกไปแล้วอันเด้อปิดเนาะบัดนี้แตกแล้ว
คือฟ้าไปว่าจีน
โอ้ดังกรุบกรุบกับกับอยู่
อืม
แตกแล้วเปิดเบิ่งดูว่าคนนี้
เกียร์ตัวเกียร์เนาะตะกี้ละเกาไอ้นั่นไหลแล้วหลอก
มันบ่มีน้ำมันเคยมีน้ำมันมันแห้งสิแตกดีกว่านี้
ไอ้จอจะไม่ต้องแล้ว
มีน้ำมัน
โอ้ยมืออย่าล่อ
ป๊อปคอร์นถ้ามันมีน้ำมันโหแตกเต็มหม้อนี่เลยถ้ามันแตกอ่ะ
ไม้มันแล้วต้องได้เอาออกแล้วหั่นน่ะมันบ่แตกแล้ว
อันนี้แตกอยู่เด้ยังแตกอยู่ได้มันฮ้อนมันก็แตกเลย อันเด้ยังแตกแตกอยู่ อันเด้
บอกไปกินนะไปอิงนะ
ไปอีกไปเนี่ย
บอกเลยฟ้ายังไปอิง
แม่
เลยฟ้าบอกไปอิงเลยฟ้าไม่อิง
แต่ถ้าไม่ทะลุเขาในนี้
หมดแล้วบ่ บ่แตกแล้วบ่ โอ้มันบ่แตกพี่น้องเอ้ยมันบ่มีน้ำมัน โอ้หอมหอมหอม นี่เด้ ป๊อปคอร์นพี่น้องมันยังมันบ่แตกดี โอ้ โอ้ซื้อให้เลย โอ้โอ้อืม อือหือ อันนี้ก็คือหมากน้ำเต้าพี่น้องนี่ หมากน้ำเต้าเด้นี่ โอ้ ยังไม่เห็นอยู่เด้ นี่ หน่วยคือน้ำเต้าเลย
ต้องเฮ็ดไปเฮ็ดตูนเป่าคือกระเป๋า
แต่
ปี้นั่นน่ะ
เฮ็ดได้แต่
ได้อะ
ตัวนี้หมากไหม้นี่เนาะ
เออ
ปีนี้อันนี้เอาไว้เอาแนวบ่นี่ โอ้มันก็บ่ได้เป็นน้ำเต้าคุณหน่วยได้บางหน่วยก็บ่เป็นเนาะ
เป็นหมด
เป็นหมดคุณหน่วยแต่ โอ้ยังมีอยู่บ่
มียังเนาะอยู่ให้ก็ยัง
เออ
เอาไปบ้านที่กันไล่
เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งให้เบิ่งส่วนสิคอนำจักมากก่อนเอามือเฮ็ดแนวก่อน <laughs> เอามาปลูกกินได้คือกันได้มากอันนี้กันเนาะ
คิดว่าได้
เอาเฮาเอามาแกงบ่ได้แต่มากอ่อนมัน เอาก็จะปลูกไว้หยังซะ
ปลูกไว้ เบิ่งนี่แหละ
ปลูกไว้เบิ่ง
เออ
ปลูกไว้เบิ่งแล้วก็ปลูกไว้เฮ็ดอันปี้ที่เจ้าว่าหั่นเนาะ
เออ
เออ บ่เคยเห็นจักเทื่อ ค่อยกะ เด็กน้อยคือกันก็เลยกับน้ำเต้านี่อันเนี้ยน้ำเต้าของแท้แล้วนี่ น้ำเต้าปรุงแล้วนี่เนาะแต่ว่าหน่วยน้อย สุดใหญ่ส่ำนี้ได้เนาะ
เออ
บ่ใหญ่กว่านี้มีสิมีแต่ส่ำนี้ พันน้อยอันนี้ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นหมากอ้อยฝางตัวนี้ เป็นอ้อยฝาง เอาไว้